อะไรอร่อยสุดที่นี่
ไม่รู้มัน
ให้มาดูต้นโกโก้แป๊บนึงเห็นนะเล่ปลูกโกโก้นี่อยู่ที่เชียงรายนะครับเนี่ย
อุ้ยนี่ผลผลิตเขาได้เยอะมาก
นี่ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวกันนะ พอดีโตโยต้าเชียงรายนะครับให้ Fortuner Legender ตัวเครื่อง 2.8 4 wheel drive นะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อ ตัวท็อปเลยวันนี้จะให้ ช่องครัวลุงเด่น Family นี่แหละ เราไปทดสอบกันหน่อยว่า โอ้โห มันจะ
ขับดีแค่ไหน
ขับดีขับแรงแค่ไหนนะครับ วันนี้สัมผัสตัวจริง ๆ วันนี้ใครอยากจะออกรถรุ่นนี้ ลุงเด่นจะ test ให้เองว่ารถ เขาเรียกว่าอะไรสมรรถนะมันเป็นแบบไหน เดี๋ยวไปดูพาดูไปดูข้างในแป๊บนึง
ได้
ไปไปไปตามไปดู โอ้โห มาทดสอบตัวไหนก็ใน ตัวจริงๆผมก็ใช้โตโยต้าตัว Toyota Fortuner นะแต่เป็นโฉมเก่านะครับ เครื่องยนต์ก็คนละตัวนะ แต่ว่าข้างในตัวนี้ดูสปอร์ตสปอร์ตเลิฟหรู ดูดีมากเลย เป็นกุญแจแบบ push start เป็นตัวท็อปนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Legender นะครับ มีเครื่อง 2.8 แล้วก็เครื่อง 2.4 นะครับ ตัวนี้ที่เรามา test วันนี้เป็นเครื่องตัว 2.8 นะครับ เป็น Auto 4 4 wheel drive นะครับ test มาเมื่อวานนี่โอ้อัตราเร่ง นี่ดีกว่าตัวเดิมมี คนละขุมขนกันเลยแหละ คือ เมื่อวานก็ได้ test แล้วใช่ไหมว่าอัตราการเร่งนี่มันคนละอย่างกับตัวเครื่องตัวเดิมเยอะเลย ตัวเดิมนั้นน่าจะเป็นเครื่อง VN Turbo นะครับนะ แต่ว่าตัวนี้อัตราการเร่ง อัตราการแซงเนี่ยโอ้โหแบบ
หนูรู้สึกว่าเวลาขับมันสบาย
สบายกันเยอะ
ค่ะ ใช่
ช่วงล่างช่วงเรื่องนี้มันต้องพูดถึงครับ ตัวนี้เขามีระบบ Eco มี Normal มี Sport ด้วยนะ เราขับแบบถ้าแบบกดมันจะมีปุ่มให้กด กดปุ๊บเนี่ยมันก็จะ Eco เนี่ยคือประหยัดน้ำมันมาก แล้วมีตัว Sport ตัว Normal ตัว Normal ก็สบายสบายจริงๆตัว Eco ตัวประหยัดน้ำมันนี่ก็แรงดีนะครับ ภายใน สะดวกสบายมี Cruise Control นะครับ มีระบบ ตัวมันถ้าเป็นตัวท็อปตัวนี้มีระบบ เวลาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ออกจะออกข้าง ข้างเส้นขาวเนี่ยมันก็จะดึงกลับเข้ามาให้เราเลยนะครับ มีเซ็นเซอร์การชนข้างหน้าอีกต่างหาก
คือการ save ระบบของ
เหมือนเราขับเราหลับในตึ๊ดเนี่ยพวงมาลัยเรามันจะหนืดขึ้นมา มันจะหนืดเหมือนกับมันหนืดขึ้น แล้วก็มันก็จะมีเสียงเตือนติ๊ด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 ให้แบบไม่ให้เราหลับในอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีตัวหนึ่ง ที่ option ตัวท็อปนี้ขึ้นมา Legender คือ พอกดตัวนี้ปุ๊บเนี่ย มันจะบอกระยะข้างหน้า 50 เมตร 30 เมตร 40 เมตร คือยังไงก็ไม่ชนคันหน้า ไอตัว Cruise Control นี่ เมื่อก่อนเนี่ยผมใช้รถนะ อย่างแรกเลย ขับไกลๆเนี่ย อยากจะมีอะไรก็ได้มาเหยียบคันเร่งให้ผม แล้วผมก็แบบขับเหมือนมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยอยากปวดหัวเข่าไงขับแบบอย่าเอามีมือหมุนเนี่ย แต่ว่าตัวนี้ Cruise Control เดี๋ยวปิดแป๊บหนึงให้นี่ครับตัว Cruise Control เนี่ยนะครับแค่เรากดปุ่มเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะ ถ้านี่ครับแล้วเราก็สามารถปรับ cruise control สมมติว่าขับสัก60กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันก็จะขับให้เราไปเลยโดยเราไม่ต้องเหยียบคันเร่ง นะครับพอเจอข้างหน้า นะครับพอมีรถข้างหน้ามันก็สามารถมีเซ็นเซอร์ให้อีกไม่ชนข้างหน้านะครับสมมุติว่าเราขับ60แต่ข้างหน้าขับ40เนี่ยมันก็จะปรับระดับ40ให้นะครับก็ถือว่าลูกเล่นอะไรเยอะแล้วก็ นี่เห็นไหมข้างในนี่เริ่มหรูสปอร์ตดีครับนะรีวิวแบบบ้านๆนะครับก็เป็นรถในฝันอีกคันหนึ่งครับที่ผมก็หมายตามองอยู่นะรถเก่าลุงเด่นเดี๋ยวไปตีเทิร์นครับ <laughs> ว่าคันนั้นขับดีแล้วมาเจอคันนี้ถูกใจครับ ไปหรือยังพร้อมหรือยัง
ไปแล้วค่ะ
โอ้ไฟเลี้ยวสวยมากเลยครับไปพร้อมเดินทางกันเลยครับ ก็อัตราเร่งดีมากนะครับดีกว่าเครื่อง VN ตัวเดิมเนาะตอนนี้อัตราเร่งปื๊ดดูฟังดูมันแบบ
ขับปื๊ดๆเลยเนาะป่า
มันพุ่งจวดจวดเลยครับรถโอ้โหแบบอัตรารถนี่ ตัวเก่า VN ของผมเครื่อง 3,000 นะยังตัวนี้แรงม้ามันเยอะกว่านะเป็นเครื่อง 2.8 แต่ว่าแรงม้าน่าจะเยอะกว่าครับ คืออรรถรสนี่ จังหวะแซงอันนี้เหมาะมากที่จะไปเที่ยวเชียงใหม่ไปเที่ยวดอยอะไรเงี้ยคือ เกียร์ออโต้แต่ว่าไม่รู้สึกเหมือนเกียร์ออโต้เหมือนเกียร์ manual ได้นะคือ เหมือนเราสั่งได้เหมือนเกียร์ manual เลยครับก็ ชิลๆเลย ก็น้องพิมพ์เนี่ยเขาก็ใช้ตัวนี้อยู่ใช่ไหมน้องพิมพ์นางเอกสาวเราเนี่ยน้องพิมพ์ก็ใช้ตัวนี้อยู่แกบอกว่าขับไปอีสานเนี่ยไม่เมื่อยเลย
ใช่ค่ะ
มันก็ไม่เมื่อยจริงครับขับสนุกนะอัตราเร่งดีนะครับ
พี่พิมพ์บอกว่าเมื่อก่อนขับรถ
รถยี่ห้อหนึ่ง
อ่าใช่แล้วก็ขับไปมันเหนื่อยเออ
เหนื่อยก็บอกไปก่อนจะไปอีสานเหนื่อยตอนนี้ไปอีสานขับคนเดียวเลยน้องพิมพ์
เขาบอกสบาย
อัตราเร่งอะไรอะไรดีมากครับ ก็กี่โมงแล้วตอนนี้ประมาณบ่ายโมงหิวข้าวแล้วนะ
ค่ะหาอะไรทานหน่อยค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวตอนเย็นมีเมนูเด็ดที่จังหวัดเชียงใหม่ครับนะต้องรอดูแต่ว่าไปดูในช่องลุงเด่นนะ
เอา
นัดเขาแล้วนัดทีมงานมาแล้วเมนูใหญ่แต่ว่าตอนนี้หาอะไร
ค่ะ
รองท้องไปก่อนกินอะไรดีเอ่ย
เอาแบบง่ายๆแล้วก็เร็วๆของเราก็ได้สบายสบาย
แต่ว่าต้องหาอะไรที่มันแซ่บๆนะเด้อ อะไรอ่ะโอ้มีข้าวร้านข้าวสารกินข้าวสารไหม
โอ้ย
อิ่มนานเดีย
ขึ้นอืดแล้ว
ข้าวแรมฟืนเล็กประตูล้อโอ้มีข้าวแรมฟืนขายด้วยแล้วมาถึงสิงห์ปาร์ควันนี้ใช้เส้นทางจากเวียงเชียงรุ้งนะครับมาที่ห้าแยกพ่อขุนแล้วก็มาเส้น
โอ้นี่จะถึงไร่สิงห์แล้วนะเนี่ย
ถนนแม่กรนะครับมุ่งหน้าสู่ มาทางสิงห์ปาร์คแล้วก็ไปออกนู่นเลย เลยแม่สวยไปเลยไม่ต้องผ่านทางแม่สวยครับไปทางนี้ ทางลัดหน่อยแต่ว่า โอเคมาวิ่งประจำนะครับ เดี๋ยวหาอะไรกินกันแป๊บนึงเนาะ
จ้า
ไปหิวข้าวบ่ายโมงกว่าแล้วยังไม่ถึงไหนเลยวันนี้นะภารกิจเราตอนนี้เราอยู่ตรงข้ามกับสวนสัตว์แม่ลาวนะเข้าไปในเนี่ยสวนสัตว์นะมันมีก๋วยเตี๋ยวอะไรสักอย่างเนี่ยก๋วยเตี๋ยวมีอาหารตามสั่ง มากับแฟนก็กินร้านแบบนี้แหละสบายๆเนาะ ฮะ
ดีดี
เออดีดีดี เข้าใจนะนี่ประหยัดเงินดีอะ
ประหยัดกับเมียจะไปใช้กับคน
ไอ้ใช้ใครที่ไหนอ่ะ
ดีนี่แหละ
หิวข้าวมากเลย ครับ วันนี้มีอะไรก๋วยเตี๋ยว
มีเมนูกับมีค่ะแต่อาหารต่างๆก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยว
โอ้ ก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวมีก๋วยเตี๋ยวลำไยด้วยเหรอ มีไหม นะเดี๋ยวเขาดูก่อน มีอาหารตามสั่งอ่ะ อ้าวกินอะไร กินข้าวกับน้ำปลาก็พอแล้วมั้ง <laughs> มาเที่ยวทั้งทีอ่ะ <laughs> ในค้างหัวเราะ <laughs> อะไรอะไรอร่อยที่สุดร้านนี้ ส่วนมากคนมาเขาสั่งกินอะไรกันครับร้านเนี้ย
โดนทาน บอกหัวแล้วเต้า
ฮะ เอา <laughs> แม่ค้าไม่รู้เหรอ
มันบอกหัวแล้วตอนมันเปิดร้านใหม่ดูค่ะ
อ๋อนี่เพิ่งเปิดร้านใหม่ด้วย อะไรอร่อยสุดที่นี่
ไม่รู้
แม่ค้าไม่รู้
มันเต้าของร้านจริงๆเต้า
อร่อยหมดแล้วครับ
เพราะเนี่ย
อร่อยทุกอย่างครับ อะไรนะ ไหนนะเจ้าของเขาเป็นเจ้าของสนามกอล์ฟเหรออะไรนะ
นี่แหละนี่แหละ
นี่นะโอ้ใครไม่รู้ <laughs> ไม่รู้จัก <laughs> ไม่รู้จัก <laughs> โอ้แม่ค้าอารมณ์ดีเอาเนี่ย
หนูเอาราดหน้าแล้วกันหนูกินง่ายๆ
มันเธอไม่ร้อนหน้าเหรอเธอราดหน้าเลยเหรอ เดี๋ยวมาถึงก็เทๆมาก็ใส่เลยนะครับ ราดใส่หน้านี่เลยนะ
ไกลละไกลแล้ว ฮะเอาราดหน้าหมูเจ้า
ข้าวหน้าหมูเหรอ
นี่
ราดหน้าหมู
หน้าหมู
<laughs> แม่ค้าจะทำเป็นไหมเนี่ย เอา ผมก็มันมีก๋วยเตี๋ยวต้มยำไหม
ใช่ไม่ค่ะ
เอาก๋วยเตี๋ยวต้มยำแล้วกัน
เส้นไหนเขาก็
เส้นเล็ก
เส้นใหญ่เส้นเล็ก
เอาหมี่ขาวแล้วกัน
เอาหมี่ขาว
หมี่ขาวนะ
เส้นธรรมดา
เอาพิเศษเลยก็ได้ พิเศษนะ เดี๋ยวแม่ค้าทำราดหน้าร้อนๆมาเลยนะเอาเทตรงนี้เลยนะ ราดหน้าร้อนๆมาแล้วเทตรงนี้เลยนะ
ได้ค่ะ
<laughs> เทให้เนี่ยเขาสั่งอะไร ให้ราดตรงไหนราดหน้าตรงไหน
ราดหน้าลุงเด่นไง
ฮะ
เอาราดหน้าลุงเด่นนี่แหละ
<laughs> หิวข้าวหิวข้าวแล้ว ลองดูหน้าก๋วยเตี๋ยวเรานะลองดูแป๊บหนึ่งครับ เปิดมานานแล้วนี่ใช่ไหม ผมก็เคยขับรถผ่านประจำอยู่นี่อ๋อนี่น้ำราดหน้าเหรอครับ
ไม่ใช่ราดหน้าแล้วจ้า
อ๋อ
อะไรมันต้มยำแล้วยังไม่ได้เสร็จค่ะ
อ๋ออ๋อ
ค่ะ
โอ้เขาจะเอาราดหน้าเธอจริงๆอ่ะใช่ เขาเอาน้ำร้อนๆมาแล้วนะเนี่ย
ราดหน้าลุงเด่นไง
ไหนราดหน้า
ให้ราดหน้าลุงเด่นนะใช่ไหม
อ่ะโอ้นี่ไงราดหน้าลองชิมดูสิรสชาติเป็นยังไงนี่มันดูต้มยำลุงเด่นหน่อย โอ้
เยอะนะ
เส้นต้มยำหมี่ขาวครับ เดี๋ยวไปนั่งชิมด้วยกันเลยเนาะ มาชิมดูครับ ไม่ได้ชิมกินเลยหิวข้าวเหมือนกันนะบ่ายโมงแล้วครับ ก็เดี๋ยวจะเดินทางต่อ คือถ้าเดินทางเนี่ยลุงเด่นเวลาขับรถเนี่ย ตอนบ่ายๆเนี่ยกินข้าวเหนียวนี่ง่วงเลยนะหลับเลยนะ ก็กินก๋วยเตี๋ยว กิน อะไรที่มันเบาๆชิมดูหน่อยก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
อืม
ก็ได้ สำหรับนักเดินทาง ครับ
ง่ายๆ
ข้างในนี่เขามีสวนสัตว์ฟรีนะ ถ้าใครอยู่จังหวัดเชียงรายก็ search ดูครับ สวนสัตว์แม่ลาวหรือชื่อเต็มๆเขาคือ อะไรนะแหล่งเพาะพันธุ์อะไรสักอย่างเนี่ยสัตว์ป่าอะไรเงี้ย
พออีก พอ แสบได้ละ
บัตรฟรี
แสบได้ละ
อร่อยไหม
แสบอยู่
เสียงอย่างเดียวเขาไม่ยอมราดหน้าให้ ใส่เต้าเจี้ยวหอมดีเนาะ
อืม แซ่บ
คือ เดี๋ยวมันจะเข้าป่าครับมาเส้นนี้มันเป็นทางลัดที่จะไปออกอำเภอแม่สวย คือเข้ามาเส้นนี้ก็เดี๋ยวไม่มีหมู่บ้านละ
อ๋อจะเป็นดอยไปเลยใช่ไหมคะ ไม่เคยมาไม่เคยผ่านทางนี้ หรือเคยอยู่
ร้านอาหารตรงนี้เขาก็ มันอยู่ใกล้สวนสัตว์
ทำให้นักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวดูสัตว์
ฟรีใครมีลูกมีหลานมีเหลนอะไรมาเที่ยวฟรีครับ เมื่อก่อนก็พาปองคุณมาเที่ยวบ่อย ปองคุณจากมากับพ่ออยู่แต่ว่าวันจันทร์ปองคุณต้องไปเรียน
ไปสอบ
ไปสอบ
จะปิดเทอมแล้ว อืม อร่อยไหม
ไม่ต้องปรุง
อร่อยนะ
เผ็ดๆเปรี้ยวๆเป็นออกสไตล์ต้มยำไปเลย คือชั่วโมงนี้กินข้าวกับน้ำปลาก็อร่อยแล้วครับหิว บ่ายโมง เมื่อเช้ากินข้าวกับอะไรเนาะผมอ่ะอ๋อต้มยำไข่ปลา
อืม อืม เปรี้ยวต้มยำ
ได้อยู่เนาะ
เนาะ อร่อย
เปรี้ยวมะนาวเนี่ย
เขาเอามะนาวใส่เลยเนาะ
เปรี้ยวแบบมะนาวอร่อยอยู่
มีกลิ่นหอมต้มยำ
ใช้เวลาเดินทางไปเชียงใหม่ก็ เดี๋ยวจะมี เดี๋ยวรีวิวให้เพื่อนๆเห็นหน่อยนะไอ เส้นทางจากแม่ขจานสู่ดอยนางแก้วสู่เชียงใหม่ว่าตอนนี้เสร็จหรือยังปกติใครมาเชียงใหม่เนี่ย
อ๋อ
รถบรมมาโคตรติด เส้นนะแต่ตอนนี้เขาบอกว่ามันเริ่มจะดีนะเริ่มจะเป็น4 เลน
อืม
ถนนเริ่มดีเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูเนาะ
ค่ะ
รีวิวถนนเส้นใหม่ให้ดู เผื่อคนเชียงรายอยากไปเชียงใหม่
ก็ทำหลายปีมากเลยเนาะ
ทำช่วงหน้าฝนยิ่งรถติดมาก
อืม
ผมไม่มาเส้นนี้2 ปีเลยนะผมไปเส้น อำเภอแม่จันที่ไปออก อะไรอะ ไปทางฝางอำเภอฝางครับเข้าแม่ริมเข้าไปทางนู้นเลย ทีนี้ต้องติด ปีก่อนที่ฝนตกเยอะๆนั่นก็ถนนขาด ถนนตัด แซ่บได้ล่ะ กินข้าว
เนี่ยไม่อิ่มก็กินแบบนี้ได้นะ กินราดหน้าต่อก็ได้
เราจะเที่ยวกัน3 วัน เพราะต้องรีบกลับมา ใจจริงอยากไปเป็นอาทิตย์น่ะว่างอยู่แล้วล่ะแต่ว่าติด คืออะไรติดอะไร
แพ็คของให้ลูกค้า
แพ็คของให้ลูกค้า ส่งของก่อนปีใหม่นี่ครับจะกลับมาส่งให้อีกทีประมาณวันอังคารตอนเช้าอ่ะ
เดี๋ยวลูกค้าที่ออเดอร์เข้ามาก็ ต้องรอของช้าหน่อยเนาะ เพราะว่าเรามาทำงานข้างนอก3 วันนะคะ
คือ FC ที่สั่งของไว้นะครับก็ ตอนนี้บางทีก็ไม่ได้อ่านในเพจนะครับก็บางทียังไม่ได้อ่านแต่ว่าไม่ต้องตกใจจะรีบอ่านและรีบรับออเดอร์ให้ไวที่สุดแล้วก็จะรีบส่งของให้มัน คือมันเป็นภารกิจแล้วก็ อยากมาเที่ยวด้วยแหละ3 วันขอ3 วันเดี๋ยวกลับไป
แต่
ทำงานต่อจนถึงปีใหม่นะครับ
ก็จะรีบเคลียร์ให้เร็วที่สุดค่ะแล้วเข้าไปตอบคอมเมนต์ให้เร็วที่สุดค่ะ ไม่ตกค้างหรอกนะ
เดี๋ยวเรานั่งไปแล้วก็รีบเคลียร์เลยเดี๋ยว แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวไม่เมื่อยพาไปเล่นน้ำพุร้อนที่ อะไรนะ นาคจาร
ถ้าไม่มีหลอดยาวหรอกยกขวดแล้ว
เราขวดเลยไม่ต้องใช้หลอด เอารถ Fortuner ตัวใหม่มานี่สบายอ่ะขับแบบสบายมากนุ่มเดี๋ยวมีคนหลับแน่นอนเดี๋ยวผมจะแอบถ่ายให้ดู
<laughs> ไม่เอาอายคนอื่นเขา
มันก็จะหลับ
น้ำตาจะน้อย
น้ำลายจะย้อย
<laughs> น้ำลายจะน้อยนะ
อ๋อขับสบายสบาย Legender เรา
เอา
นุ่ม แอร์เย็น ช่วงล่างดี มีโอกาสก็จะ มีโอกาสในก็มีโอกาสสอยอยู่นะเนี่ย ก็บริษัทรถ เขาให้มา test ก็ลองก็
ยายทันก็บอกว่ายายทันก็จะร้อนที่16นี้
ผมก็ลองมาที่16เหมือนกันแหละ ตัวนี้ท็อปสุดอยู่1.8 ล้านกว่านะครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันมีตัว Fortuner เฉยๆที่ไม่ใช่ตัว Legender ก็มีครับ มีหลายราคา สตาร์ทที่140,000กว่า1.4 ล้านกว่ามั้ง
เริ่มต้น
เริ่มต้นที่1.4 ล้าน 1.5 ล้านนะครับ ตัวนี้ ถ้าไม่เอาตัว Legender เนี่ยถูกลงอีก300,000แต่ว่าตัว Legender นี่ออปชั่นเขาเพียบ
แต่ว่าถ้าก็เพิ่มบวกเพิ่มนิดๆหน่อย
แล้วมันมีตัว Legender ที่มันเป็นเครื่อง 2.4 ด้วยครับ
ๆ
อันนี้ตัวนี้เนี่ยเห็นไหม กล้องแบบอัจฉริยะแบบดูแบบนี้เลย
ชัดเจนเนาะเป๊ะเลยเนาะจอใหญ่ด้วย
นี่มีกล้องบนหลังคาให้เราเห็นด้วยเห็นไหมโอ้ สบายครับอัตราเร่งดูนะ อู้หู เนี่ยเหมือนเกียร์ manual เลยครับ เดี๋ยวใส่เข็มขัดแป๊บนึง
ครับ
อัตราเร่งดีมาก เอาไปเที่ยวเวียงแหง เอาไปเที่ยวเชียงใหม่เอาไปขึ้นดอยสุเทพ ดอยตุงนี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีศักยภาพพอเนี่ยกำลังมองหาตัว Fortuner รุ่นนี้อยู่นี่ก็ ติดต่อได้นะครับที่ Toyota เชียงรายนะครับ ทุกสาขาเลยนะครับ ก็บอกว่ามาจากช่องครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น หรือว่ามาจากช่องครัวลุงเด่น Family นะครับ มีส่วนลดอัตราดอกเบี้ย มีของแถมพิเศษ เข้าไปหาผู้จัดการได้เลย บอกว่ามาจากช่องครัวลุงเด่นนะครับ หรือว่าไปที่ติดต่อที่ สำนักงานใหญ่นะครับ สี่แยกสีไซมูล เลยมาหน่อยหนึ่ง <laughs> ก็ไปติดต่อได้เลยบอกมาจากช่องครัวลุงเด่นนะครับ มีของแถมมีส่วนลดมีพิเศษให้เยอะกว่าเดินมาเอง บอกให้ไหนๆก็มองอยู่ก็ไม่ผิดหวังแน่นอนครับดู
ค่ะ แล้วก็โปรโมชั่นเขาก็เยอะแยะเลยเนาะ
ช่ว งล่างดี เยอะเยอะเยอะอัตราดอกเบี้ย เท่าไหร่ถูกมากอะอะไร
ค่ะ
ที่เราดูเมื่อวานอะ
ใช่ค่ะ
ก็น่าสนอยู่นะ อันนี้ก็ถือว่าเอามา test ดูครับ ใคร อยากให้เอามา test หมดอะ ชอบรถใหม่เนี่ย <laughs> ผมชอบ ไปมุ่งหน้าสู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ค่ะ ไปแล้วนะคะ
นี่คลิปครับโอ้ไฟเลี้ยวสวยมากเลยเห็นไหม
อ๋อตกใจหมด
นี่ไฟเลี้ยวสวยไหม
สวยค่ะ
โอ้ สวย
สวยทุกอย่างเลยแหละ
ไม่ขับรถผ่านมานี่
ค่ะ
เจ้าของอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ
ไม่รู้ก็
มีใครอยู่ไหมครับพี่ ไม่มาดูต้นโกโก้แป๊บนึงเห็นนะเล่ปลูกโกโก้นี่อยู่ที่เชียงรายนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะแต่ว่านุ้ยนี่ผลผลิตเขาได้เยอะมากเลย
นี่ครับ ดูโกโก้ครับ นี่
มีใครอยู่ไหมคะหนูขอดูหน่อยนะ
ขอถ่าย โอ้นี่ครับต้นโกโก้เต็มเลยเห็นไหมโอ
ป้านี่มันมีสีดอกใหญ่ๆ
้ มันมีสีแดงด้วยเหรอโกโก้นี่เขาไปทำช็อกโกแลตนะ โอ้แล้วมันนี่นาเล่เบิ้งอ่ะตอนดู
ลูกใหญ่ด้วย
นี่ เห็นไหม โอ้ยไปจับ เดี๋ยว
เขาไม่ให้จับใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะยืนถ่ายนะ ถ่ายรูปหน่อยหนึ่งสองหนึ่งสอง นี่ครับต้องถ่ายรูปถ่ายวิดีโอด้วยกันเลยโอ้กูเพิ่งเคยเห็นเป็นที่เรากินช็อกโกแลตกันนะเป็นอย่างนี้เนาะ
นี่ต้องให้นั้นเล่นมาดูเจ้านี่นะเนี่ยแล้วต้นเขาใหญ่ดีมากเขา
นี่ ปลูก30 ปีเองมั้งเนี่ยเนาะ เขาบอกว่าโกโก้นี่มันชอบเป็นไม้ต้นเขาเรียกอะไรไม้ลำไรเนาะแต่ว่าที่นี่มันไม่มีต้นไม้ใหญ่ลำไรนะ
ของนั่น
ใบมันดกดีเนาะ
แต่ของน้าเล่เขาบอกว่ามันจะเริ่มตายแล้วมันเป็นอะไรไม่รู้
มันของนาเล่คือมันต้องไม้พวกนี้มันต้องอยู่ในปลูกลำไรต้องปลูกแซงอยู่ในป่ากาแฟปลูกป่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย
นี่เขาก็ไม่มีต้นอะไรเป็นแต่เขาเลย
ตอนมันเล็กๆน้ำมันต้องถึงไงไหมน้ำเขามีติดต้นเลยหนึ่งต้องปลูกโกโก้ผมมาดูใน YouTube อยู่อุ้ย หนึ่งน้ำต้องดีสองตอนคุณปลูกอะตอนเล็กๆเนี่ยต้องเอาสแลมอะไรมาปุมาบังมัน
แต่นี่ผลผลิตเขาลูกใหญ่มากเลยเนาะ
ดูเนาะโหมันดกมากเลยแล้วมีสีนี้ด้วยครับสีช็อกสีเนี่ยดู
สีม่วง
สีม่วงอ่ะดู โอ้อย่างนี้เลยนะนาเล่นาเล่ต้องมาดูงานแล้วเนี่ย ต้นนี้สีสวยด้วย
เดี๋ยวดู
ดกมากเลยดู
มีเจ้าของ
เนี่ย แต่รถอยู่นะแต่เจ้าของไม่อยู่ใคร เส้นเนี้ยเส้นรัดเนี่ยใครมาดูงานได้นะครับ
เขาปลูก
เขาขายก้าหน่อไม้ฝรั่งด้วยเห็นไหมนี่ต้นหน่อไม้ฝรั่ง
ผักเยอะ หน่อไม้ฝรั่งเหรอ
เธอคิดว่าอะไร
ต้นผักชี ก็ว่าทำไมมัน
บอกแล้วเธอไม่เข้าครัวสักที นี่หน่อไม้ฝรั่งนี่ไงออกมาแล้วเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมหน่อไม้ฝรั่ง
เอ๊ะเดี๋ยวคุยกับเจ้าของเขาเนาะ
อู้นั่นไงต้นนั้นใหญ่แล้วเห็นไหมนะต้นพร้อมเด็ดขายแล้วเนี่ยต้นนี้เห็นไหม
นี่ไงนี่ก็ค่ะนี่ใหญ่มากเลย
โอ้ นี่นะ
เขาจะด่าเราไหมเนี่ยเรา
นี่
ไม่ได้ขออนุญาตเขามา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวโกโก้เขาดกมากครับเนี่ยเป็นมีหลายไร่อยู่นะ นั่นน่ะเนี่ยโอ้ต้นนี้โกโก้เหมือนกันไหม
นะ
นี่อะไร
มะละกอ
ปัปปายา ไปได้บ้างเราเดี๋ยวต้องรีบไปนะตอนเย็นผมโรงเรียนมีนัดอยู่ครับ ที่อำเภอดอยสะเก็ดจะไปที่ไหนรอติดตามมี อะไรเด็ดๆหรือเปล่าต้องรอดูนะครับ
ทอดน้ำ
ไปแล้วอ่ะมานี่มาสวัสดีกล้องหน่อยนะครับก็สำหรับ EP นี้ ทดสอบก็โอเคนะถือว่าใช้ได้ใช่ไหม
ค่ะ
วันที่16
ค่ะลุ้นกันวันที่16จะได้หรือเปล่า
ลุ้นกันอีกทีวันที่16จะได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ก็
วันที่1ของเดือน
วันที่1เดือนหน้าต่อนะครับ ก็เป็นบรรยากาศวันนี้เป็นครั้งแรกนะที่พาผู้จัดการส่วนตัวมาเที่ยว
ไปเที่ยวด้วยกัน
ด้วยกัน ไปละโอ้คนก็ใช้ เส้นทางนี้เยอะเหมือนกันนะครับ
ไป
สวนสองพี่น้องนี่ไงมีเบอร์โทรติดต่อขายก้าหน่อไม้ฝรั่ง รอบก่อนผมมามันยังไม่มีดอกเลยตอนนี้ดอกเยอะ ไปแล้วครับนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับรอดูว่า เดี๋ยวอาจจะไปรีวิวเส้นทางดอยนางแก้วนะให้เพื่อนๆได้เห็นว่า ตอนนี้ถนนเป็นยังไงละถนนดีขึ้นหรือยังถนนเส้นทางระหว่างเชียงรายเชียงใหม่เป็นยังไงรอติดตามแล้วกันเนาะเดี๋ยวรีวิวให้เพื่อนๆได้เห็นด้วยนะครับก็เดินทางกันต่อครับ รัดเข็มขัดให้หน่อย โอ้หน้าใหญ่ หน้าใหญ่เอากล้องหน้าดีกว่า <laughs> หน้าใหญ่อ่ะ
ลุงเด่น
ผมไม่น่ากิน ผมกินก๋วยเตี๋ยวอันเดียวก็พอแล้วผมไม่น่าไปตักไอ้ราดหน้าอีกเลย
กินอะไร มันได้เกี่ยวอะไรกับหน้าลุงเด่นนะ
มันก็ต้องมาขึ้นหน้านี่แหละ
ลงทุน ลงทุน
พุงไม่มีแต่มีแต่หน้าไง ไปแล้วครับไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับไปแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ